มาลองท่าไม้ตาย
นี่ท่านี้ชอบเลย ชอบเอาแบบขวดนมเวลาจะให้มารินแหย่ปากแล้วมารินก็จะแล้วก็เอาออกไม่ให้มารินกินสักทีน่าสงสารมาก
โอ้ยขอโทษครับ ไม่ไว้ใจผม
ให้โมกัดกัดไปแล้วเชื่อป่าวว่ามันต้องมีอะไรแบบเป็นน้ำน้ำอยู่ข้างในแล้วให้เขากินแล้วให้มันหกออกมา
ไม่ไว้ใจกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ไว้ใจ
ร้องทำไมคะร้องทำไมคะมารินคะ
เนี่ย
อืม
The future is now.
รู้ว่าวันนี้พ่อแม่จะออกไปหนีไปเดท
ร้องไห้โชว์เลย
วันนี้ต้องให้คุณย่ามาช่วย standby
คุณย่ามาช่วยดูค่ะ
อยู่กับย่าอยู่กับย่า อยู่กับ มาลองท่าไม้ตาย
มีท่าไม้ตายใหม่นะคะ
ว่าไหม
ระวังนาฬิกา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีท่านี้ชอบเลย โอ้โห มีที่คาดผม
ไม่โป้งเหน่งแล้วนะ ออกฤทธิ์แล้วออกฤทธิ์แล้วออกฤทธิ์แล้ว
อ๋อ มีที่คาดผมอีก สะดวก จะได้ หนีออกมาได้ในที่สุดนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยตั้งแต่ท้องเนี่ยก็คือไม่ได้ไปแบบทานข้าวแบบ proper กันเลยสองคน
ใช่ ก็เลยตัดสินใจกันว่ามิวเขาอยากทานร้านร้านหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเคยไปกินกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยไม่ได้กินนานก็เลย
ก็คิดถึงอยากกินบ้าง แล้วก็ก่อนออกมาก็คือชุลมุนวุ่นวายมากเลย มาลินร้องไห้ แม่ก็ต้องให้นมต้องปั๊มนมต่ออีก ก็คือกว่าจะออกมาได้เนี่ย ตอนแรกเรานัดไว้ห้าโมงครึ่งเพราะว่าเราคิดว่า อ่ารีบๆกินรีบๆกลับ
รีบกินรีบกลับ
จนกว่าจะออกมาได้ก็คือประมาณหกโมงเกือบจะครึ่งแล้ว นี่ก็กำลังคุณพ่อกำลังรีบบึ้นไปเลยบึ้นไปที่ร้านเลยนะคะก็ตื่นเต้นเอาจริงๆตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่ได้แบบกินข้าวนั่งแบบทานเป็นดินเนอร์มานานมากแล้ว
ใช่
วันนี้เราก็เลยหนีลูกไปเดทนิดหน่อยนะคะ ถึงแล้ว นี่เป็นร้านหนึ่งที่มิวชอบมากๆเลย แล้วเราก็มาทานกันหลายทีแล้วเนาะ นี่ให้ดูว่าเมื่อกี้ก็คือรีบแค่ไหนเราแหวนโมยังไม่ได้ใส่มาเลยใส่นี่
ที่ใส่ตลอดเลยนะ
<laughs>
นอนยังใส่เลยอะ
โอ้โหเวอร์แล้วเนี่ย
กลัวลืมว่าแต่งงานแล้ว
<laughs> โมไม่เคยลืมค่ะถึงแม้ว่าโมจะไม่ใส่ก็ตาม <laughs> เป็นยังไงคะลองพูดมากกว่าอร่อย
อืม อร่อย
<laughs> โอ้ยจะป้อนเหรอคะเนี่ยเหมือนเวลาแบบแหย่นมมาลินเนี่ยชอบแกล้งมาลินมากเลยชอบเอาแบบฟ้องเลยแล้วชอบเอาแบบขวดนมเวลาจะให้มาลินแหย่ปากแล้วมาลินก็จะแล้วก็เอาออกไม่ให้มาลินกินสักทีน่าสงสารมาก
โอ้ยขอโทษนะ
แม่ต้องมารับเคราะห์แทนลูกเลยนะดูสิ อืม
ขนมปังอร่อยมาก pretzel
อืม
pretzel
โมยข้างล่างคือหัวปลียังไม่พ้นหัวปลี มากินอาหารที่นี่ก็ยังไม่พ้นหัวปลีเป็นหัวปลีฝรั่งแล้ววันนี้พี่กินโต๊ะสะอาดแล้วเนี่ยไม่หกเลย
จริงๆเราซุกไว้
<laughs> นี่ไงไอคนที่ชอบทำนี่ดูของเราไม่มีเลย
อยู่ซุกกระเป๋า
<laughs>
ซุกเหมือนกัน
แม่ เออจริงด้วยมันไปอยู่ใต้นี้ได้ยังไง
คุณแม่ส่งมา
แม่ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เปิดวิดีโอได้ไหม
อุแวะอุแวะนิดหน่อย
เปิดวิดีโอได้ไหม
แต่ว่าเงียบแล้วเงียบแล้ว
แม่ได้กินอะไรยังอะครับ
ได้กินอะไรยัง
กินเรียบร้อยแล้ว
แม่เบื่อหรือเปล่า
ไม่เบื่อลูกต่อให้อีกถึงเคอร์ฟิวเลยนะ
โอ้โห
อือหือ ค้างเลยไหมครับ
ค้างเลยมัน
ใกล้เสร็จแล้วค่ะแม่นี่กำลังทานของหวานจะเสร็จแล้วไม่ได้งอแงใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ไม่ไม่งอแงหรอกนิดหน่อยเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายรูปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาร้องร้องพี่เลี้ยงก็อุ้มไปเรียบร้อยแล้วลูกตอนนี้หลับแล้วนี่
โอเคนี่แม่ส่งรูปมารินมาให้นะคะ
คือไม่เหมือนกับชุดตอนเราออกมา แล้วเราออกมาชุดหนึ่งกลับ <laughs> ยังยังไม่กลับบ้านไปมีอีกชุดหนึ่ง
กลับมาอีกชุดหนึ่ง คือทำไมรู้ไหมพี่เลี้ยงจะชอบเปลี่ยนชุดมาเวลาแบบคนให้ชุดมาอะไรเงี้ยคนที่ตื่นเต้นสุดคือพี่เลี้ยง
จริง ตอนแรกๆมามันเยอะมากแล้วเอ๊ะแบ่งให้อะไรดีไหมเอออันนี้ก็น่ารักนะคะอันนี้ก็น่ารักนะคะ
ใช่
สรุปไม่ได้แบ่งเลย ไม่ไว้ใจผม
คนไม่ดี บอกให้มิวอ่ะอย่ากินคำเดียวหมด ให้กัดกัดไปเชื่อป่าวว่ามันต้องมีอะไรแบบเป็นน้ำน้ำอยู่ข้างในแล้วให้เขากินแล้วให้มันหกออกมา
ไม่ไว้ใจกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ไว้ใจ อยากจะพรีเซนเตอร์ทุกคน
ไม่แบนไม่แบนไม่แบนเรื่องจริงเรื่องจริงมันอร่อยเลยแบบบอกให้ชิมชิม เห็นไหม
อืมโอเค
เห็นไหมดูดิ ดูดิผมอุตส่าห์บอกว่าให้ค่อยๆชิมเพราะมันอร่อยแล้วมันอร่อยจริงๆนะ
อร่อย
ใช่ไหม มันบอกหาว่าเราหวังร้าย เราไม่ได้ออกมากินข้าวกันอย่างเงี้ยนานแบบ มากๆหกเจ็ดเดือนก็แอบรู้สึกแปลกเหมือนกันเนาะ
แล้วกินแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกมันมันกินนานจังเลย
รู้สึกว่านานกินข้าวอยู่บ้านเร็วมากเลย
รู้สึกอยู่บ้านเพลินดีนะ
อุ่นๆๆแล้วก็กิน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 
แล้วก็ได้ยินเสียงมารินร้องเรารู้สึกว่าคิดถึง
ใช่แล้วเราก็ไปดูแลลูก ก็แปลกๆแต่ก็อร่อยดี
อร่อยค่ะ
ผมว่านานนานๆทีได้ออกมาทำงี้ก็ดีครับแต่ว่าเออแอบไม่ชินอะพูดพูดแบบไม่ได้เวอร์นะครับแต่รู้สึกว่ามันไม่เหมือน
เออ ใช่
ก่อนหน้าเนี่ย
มันเหมือนแบบใจเรามันอยู่ที่บ้านด้วย
แต่ใจพี่อยู่ที่นี่นะ
<laughs> ใจมันอยู่ที่บ้าน
อ้าว
<laughs> ใจมันอยู่ที่นี่ด้วย ไม่เพราะว่ามันมันเหมือนมันมีความรู้สึกแบบว่า
ห่วงห่วงเนาะ
เออมันมีความห่วงห่วงห่วงมารินด้วยแล้วก็ให้คุณย่ามาเฝ้าก็เออเดี๋ยวคุณย่าจะแบบเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้เต็มที่กับตรงนี้นะหนูว่า กลับบ้านแล้วซิ่งเลยค่ะ
ถึงลูกเหรอคะคิดถึงลูกเหรอคะ
ดีใจ คิดถึงลูกแล้วค่ะ
เฮ้
กลับมาบ้านแล้วเป็นยังไงคะคุณย่า
ร้องไห้คิดถึงหม่าม้าป๊าป๊า
กลับมาถึงปุ๊บร้องโชว์เลยนะ
ร้องโชว์เลยร้องโชว์เลยเหรอคะร้องทำไมคะร้องทำไมคะมารินคะ
เนี่ย
อืม ชุลมุนเดี๋ยวรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวมาดูมารินกัน
โอเค ก็จบลงไปแล้วเนาะวันนี้สำหรับ การไปเดท <laughs> ก็ไม่ได้แบบ
หนีลูกไปเดท
สนุกสนานขนาดนั้นรู้สึกว่า
ห่วงลูกเนาะ
เออใช่รู้สึกว่ากินที่บ้านก็ดีเหมือนกันแบบเขาร้องอะไรเราก็ยังแบบอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ก็ดีก็ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะสามี
ในรอบหกเดือนได้มั้งเนาะ
สามีคะ สามีเหนื่อยไหมคะ ตอนกลางคืนนี้ต้องช่วยโมตื่นมาเลี้ยงลูก ทั้งทำงาน ทั้งพาเมียไปเดท
มันก็เหนื่อยกว่าที่คิดไว้ แต่ก็มีความสุขดีนะ
<laughs>
อิ่มใจดีได้เห็นลูกโตทุกวันเลย
ไม่เจอแค่วันเดียวบอกมารินโตเป็นสาวแล้ว <laughs> เวอร์มาก
<laughs>
งั้นเดี๋ยววันนี้มันจะไปดูแลพี่บ้างดีกว่า พี่จะได้แบบว่าเป็นคุณพ่อที่ยังหนุ่มยังแน่นวัยรุ่น
โอ้
ลูกสาวสวยลูกสาวสวยด้วยนะ
แหม สวยแล้วนะ
เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ถูกต้องเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย นี่ค่ะ FOREO LUNA ทรี for Men สำหรับคุณผู้ชายนะคะของพี่ ผู้ชายอ่ะก็คือจะเป็นผิวที่แบบมันกว่า แล้วก็รูขุมขนกว้างกว่า สีม่วงเนี่ยของมิวค่ะ ก็คือ Sensitive Skin จะใช้กันก่อนที่เราจะไปเจอเซอร์ไพรส์ของเรานะคะแล้ว
มีเซอร์ไพรส์อีก
ใช่ ซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ยก็คือใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดล้ำลึกมากที่สุด ก่อนอื่นก็คือพี่ต้องล้างหน้าก่อนให้หน้าเปียก นวดไปเลยค่ะ ปืด ปืด ปืด
เฮ้ย มีเปลี่ยนจังหวะด้วย
ใช่ ก็จะสั่นไปด้วยฟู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 นวดไปด้วย ผ่อนคลายไปด้วย แล้วก็หน้าสะอาดด้วย ขั้นตอนต่อไปนะคะคือบำรุงผิวนะคะ FOREO แบรนด์นี้ที่จะช่วยทำให้ป๊าป๊าเนี่ยหน้าเป็นหนุ่มเหมือนเป็นพี่ชายน้องมารินเลยนะ
<laughs> พี่ชายน้องมาลินเลยนะ
ใช่ด้วย FOREO แบรนด์นี้นะคะ หน้าตาเหมือนหมีไหม เริ่มจากที่ทาเซรั่มนะคะ บนใบหน้าก่อน เป็นเซรั่มที่เป็น water base นะคะ
รู้สึกหนุ่มขึ้นมาทันที
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อ๋อยังยัง
แล้วก็จะนวดนะคะ ตามร่องแก้มนะคะ ก็คือใช้เจ้า FOREO Band เนี่ยดึงกระชับขึ้นไปเลย เขาก็จะนำพากระแสไฟฟ้านะคะ microcurrent นะคะ ดึงกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังเนี่ยขึ้นไปปึ๊บตรงกรอบหน้าด้วยจะได้แบบหน้า vshape หน้า
นี่มันก็รู้สึกจืดๆนิดนึงนะ
ใช่ เขากำลังทำงานอยู่ค่ะ
แต่มันก็สบายๆนะครับแบบจืดๆ
อืมแค่ใช้วันละ สองถึงสาม นาทีนะคะ หน้าเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบได้ไปออกกำลังกายมา เพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยถูกกระชับดึงขึ้นไปค่ะ
<laughs>
ซึ่งเมื่อว่าเจ้าเครื่องนี้เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเช่น คุณพ่อแล้วก็คุณแม่มือใหม่อย่างพวกเรานะคะ เราก็สามารถทำได้เองที่บ้านเลย บาร์พี่ทำให้มิวบ้าง นอกจากจะยกกระชับหน้าแล้วนะคะ ยังมีเทคโนโลยี T-Sonic Pulsation นะคะ เป็นการสั่นสูตรเฉพาะของ FOREO นะคะ ซึ่งจะทำให้เราสบายหน้าแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตด้วย เสร็จแล้วนะคะนี่ผิวสดใสเปล่งปลั่งขึ้นด้วย
รู้สึกดีจริงนะครับ หน้าก็ดูกระชับขึ้นมาในเวลาสั้นๆเลยอะ
ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะแล้วก็เห็นผลลัพธ์เลย ถือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ จากคุณแม่ให้คุณพ่อให้คุณพ่อมีแรงไป้ดูแลน้องมารินต่อ
โอ
<laughs> จะได้ช่วยกันดูแลต่อนะคะ
อื
โอ้
อืม
โอ้เอ๊ อืมเป็นอะไรคะมันเศร้าเหรอคะ
สตันในความสวยของแม่เหรอคะ
หรือว่ายังไง แต่ในความสวยของแม่นะคะอืม
ช็อกเลยเหรอคะ อืมใช่ไหมคะ
โอ้โดนหลอกได้แค่แป๊บเดียวใช่ไหม
อืม
โอ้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 โดนหลอกได้แป๊บเดียวเหรอคะอืม อืม อืม นี่ไง ทำหน้ามาเสร็จนะคะก็ดูแลมารินต่อได้เลยค่ะ มารินร้อง
พี่ชายมาลิน
นี่พี่ชายมารินนะคะ มารินร้องไห้เลยเนี่ยเป็นไง แค่แม่กับพ่อนั่งแบบสบายๆอยู่ในห้องนั่งดึงหน้าแป๊บเดียวหนูก็ร้องเลยใช่ไหมลูก นี่โดนป๊าป๊าสะกดจิต ฮะ โดนป๊าป๊าสะกดจิต
ยังไงคะ
มารินค่ะฝากบอกผู้ชมนะคะว่าฝากกดไลค์กดแชร์ก็ Subscribe ด้วยนะคะ ฝากบอกได้ไหมคะ
นี่ค่ะฝากกด
หาวใจเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ช่อง
Happy Mew ด้วยนะคะ
เอ Happy มาลินด้วยค่ะ
Happy มารินด้วยค่ะ จะแอบจุ๊บมารินกันหนึ่งสองสาม
อืมงงเลยงงเลย